ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามดังต่อไปนี้นะคะ <coughs> อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
บังสุกุระจีวรานิ
บังสกุระจีวรานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสุกุระจีวรานิ
บังสกุระจีวรานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
แด่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ขอท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ขอท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
จงรับ
จงรับ
ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร
ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันมีมารดา
อันมีมารดา
และบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น
และบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมนายเวรทุกๆท่าน
เจ้ากรรมนายเวรทุกๆท่าน
พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอ
สิ้นกาลนานเทอญ
ค่ะยกถวายเลยจ้า
เทียนใหญ่ เทียนเล่มใหญ่ของใครเอามา
เทียนเล่มใหญ่ใครเป็นเจ้าภาพคะอยากจะถวายก็ยกมาเลยนะเทียนเล่มใหญ่อะ
เอามาเลยเอา เฉพาะเทียนมา เอาเทียนมาเทียนมาเฉพาะเทียน เทียนใหญ่แล้วเอามาให้ไปถวายเอามา
ยกมาเลยจ้าขอตัวแทนก็ได้ค่ะช่วยกันยกนะคะเทียนเล่มใหญ่คู่หนึ่ง
นักบ่ เออมามาได้ได้ เอาเฉพาะเทียนมาเอาเฉพาะเทียนมา
แค่เทียนก็พอแล้วค่ะหลวงตาบอกแค่เทียนก็พอแล้วจ้ะ
เทียนเอาเฉพาะเทียนเอาเฉพาะเทียนมา มา มามา อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มา
เดี๋ยวพวกเราอยู่ในความสงบนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้หลวงตาให้ธรรมะนิดนึงนะคะ
อุปโลกกันบ่อย
โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะเกภันเตสังโฆจนาตุเอโสปตมะปาโกเทระสะปาโปนาติอวะเทตาภาคามากังปาปูนันตุภิกขุจะกหัตถาจะยะถาสุขังปาริปุญชันตุ
สาธุ
ตามธรรมเนียมเนาะ ตามธรรมเนียมเมื่อก่อนจะรับพรก็ให้หลวงพ่อเป็นให้โอวาทให้หน่อยนึง นิมนต์ครับ
เอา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  นี่แหละ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง วันอาสาฬหมาส เรียกว่าเพ็ญเดือนแปด เป็นวันสำคัญ ของต้นศาสนาเรา คำว่าศาสนาแปลว่าคำสอน เป็นวันแรกที่เป็นศาสนา วันนี้พุทธศาสนาเกิดขึ้นวันนี้เพราะว่าได้สอน พระองค์ได้แสดงธรรมจักรสอนปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสีญาติโยมหลายคนก็คงจะได้ไปเมืองพาราณสีเนาะ ทัศนาจร ทัวร์ทำบุญอินเดียไปแสวงบุญอะไรเขาก็เรียกตามภาษาเขา คำว่าศาสนาแปลว่าคำสอน ทีนี้มานัก ปราชญ์บัณฑิตรุ่นหลังๆมาก็ แยก ตามอุบายธรรมแต่ละองค์ขึ้นมาว่า แยกเป็นสามประเภทคำว่าศาสนา ศาสนธรรม คือคำสอนที่เป็นสัจธรรมก็คือพระธรรมจักรปวัตตนสูตร เป็นคำสอนที่เป็นจริงโดยธรรมชาติ ตามกฎเกณฑ์โดยธรรมชาติ ตามกฎของกรรม การกฎ ของธรรม นี่นะก็เรียกว่า ศาสนธรรม ศาสนบุคคล หรือว่าเรียกว่าศาสนทายาทผู้สืบต่อผู้เอานำคำ สอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญทานบำเพ็ญศีลภาวนา นี่เรียกว่าศาสนทายาทสืบต่อ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีพระที่พุทธองค์สอนมา ในเมื่อมีศาสนทายาท มายุคหลังก็เลยมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเรียกว่าศาสนวัตถุ สิ่งที่ได้มาโดยวิธีการทางพุทธศาสนาจากศรัทธาญาติโยมก็เรียกว่าศาสนวัตถุ ศาสนวัตถุก็เป็นต้นว่าวัด โบสถ์วิหาร ลานพระเจดีย์ พระพุทธรูป สิ่งของ ทั้งหลายที่มาในนามพุทธศาสนาในนามวัดก็เรียกว่าศาสนวัตถุ นี่นะสามอย่าง เราเป็นศาสนทายาท หรือศาสนบุคคลก็เป็นผู้สืบต่อเอาคำสอนมาประพฤติปฏิบัติ อย่างเช่นเป็นต้นว่าการให้ทาน คนไทยไม่ต้องห่วงหรอกนะเรื่องการให้ทาน เชียร์เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย เป็นต้นอาหารนี่โอ้ยล้นหลามจนปวดเอวเลย รับนั่งรับแค่นั้น สูตรกินก็รู้สึกว่าเป็นอาหารทิพย์ทำท่าจะอิ่มแล้วนี่ เราก็ปฏิบัติกันมา การรักษาศีลก็มีการรักษาศีล ก็มี เป็นเทศกาลบ้าง บางคนก็อย่างเมื่อวานเขามาถามที่วัด หลวงพ่อรักษาศีลที่ ที่บ้านได้ไหม ที่ไหนก็ได้ มาวัดทำไมรักษา มันก็อยู่ที่เราปฏิบัติ มันก็มาเท่านั้นแหละ อยู่ที่บ้านเราตั้งใจว่าจะงดเว้นอะไร แล้วก็งดเว้น มันก็เป็นองค์ศีลขึ้นในใจ ในตัวเราแล้ว นี่แหละ เพราะ มันมีหลายเรื่อง เกี่ยวกับศาสนา ทีนี้เรามาถึงเรื่องศาสนาวัตถุ สิ่งที่เราก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่อง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข เป็นที่เป็นสถานที่ปฏิบัติให้สะดวกสบายแก่ผู้มาปฏิบัติ ให้เป็นสัปปายะ ให้เกิดความสบายขึ้นก็เลยมีการสร้างขึ้น อย่าง หลวงพ่อสำรองเราเนี่ยก็ท่านก็เลย ความญาติโยมมีดำริความคิดจะสร้างโบสถ์ขึ้นมา การสร้างโบสถ์ หมายถึงพิธีกรรมทางพุทธศาสนาหรือสังฆกรรม บางอย่างต้องใช้สีมาเท่านั้น ถึงสังฆกรรมได้ เป็นต้นว่าบวชนาค ทำสังฆกรรมอภานกรรมอะไรหลายอย่าง นี่ที่บังคับไว้ ก็เลยมีการก่อสร้างขึ้นพร้อมญาติโยมก็มีศรัทธา สร้างขึ้น ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จบริบูรณ์อันนี้ท่านก็เกือบจะสมบูรณ์แล้ว ถ้าวันไหนที่ท่านตัดลูกนิมิตตูมวางเขตเรียบร้อยแล้วก็ทำการบวชนาคได้เลย ถอน วิปวาสสีมาท่านก็ถอนแล้ว รอวันท่านก็อยากให้มันเสร็จ เสร็จทางการก่อสร้างก่อนค่อยตัดลูกนิมิตลงลูกนิมิตหมายเขต เต็มร้อยแล้วทีนี้ก็ทำสังฆกรรมได้ทุกอย่าง ต่อไปนี่รับผ้ากฐิน อุปโลกกฐินอะไรกัน ถ้าเราเป็นวัดมีโบสถ์แล้วก็ พัทธสีมาแล้วก็คงไปทำในสีมา เป็นพวกการผ้าการอะไรแต่นี่ มันเป็นอภัทธสีมาอยู่กะ ท่านก็ไม่ได้ห้าม แต่บวชนาคไม่ได้ บวชพระไม่ได้ ท่านก็เลยทำการก่อสร้างพาญาติโยมทำกันมาหลายปีสองปีแล้วมั้งเนาะ สะสมมาก็ไม่ปัจจัยก็จากศรัทธาญาติโยมนั่นแหละ ไม่ใช่คนละแสนคนละสองแสนอะไรหรอกแต่ว่าคนเล็กคนละน้อย รายหน้ารายตาเรียกว่าสามัคคี พร้อมใจกันทำมานะ มาถึงตอนนี้ก็คงจะ เห็นท่านฉาบเสร็จแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องหาเงินค่า ฉาบ ด้านนอกนี้ ช่วงนี้ก่อน ต่อไปปีหน้าก็ค่อยว่ากันทำต่อไป ญาติโยมคนไหนกระเป๋าหนักๆก็ทุ่มๆหน่อยนะ มันเป็นบุญของเราไม่ใช่บุญของท่าน เราเป็นผู้สร้างบารมีท่านเป็นผู้พานำเฉยๆ เป็นผู้รองรับบารมีของญาติโยมที่จะมาทำเป็นสักขีพยานให้เท่านั้นแหละพระ เงินเดือนก็ไม่มีตั้งร้านนวดก็ไม่ตั้ง แค่ขอกินเป็นวันๆไปจะเอามาจากที่ไหนหลวงตามีเงินเยอะเนาะ ไม่เห็นมี ก็ดูแลของศาสนสถานศาสนาของสงฆ์ วัตถุของสงฆ์นี่แหละ อย่างเมื่อกี้เห็นท่านก็เลย ยกเอาปโลกแล้วถวายเป็นภิกขุสังฆสะ โยมจะแตะต้องอะไรไม่ได้เลยนะ นอกจากพระภิกษุเท่านั้น กล่าวคำนี้ พร้อมหน้าสงฆ์ จะกินอะไรก็พร้อมหน้ากันของชิ้นเดียวนั่นแหละ ท่านก็เลยมีการอุปโลก เรียกว่าการผัดยังสงฆ์บอกสงฆ์ต่อสงฆ์ว่า สิ่งที่ทานมานี้ เราขอแจกจ่าย แก่คนอื่นได้ไหม ท่านก็บอกว่าสาธุแล้วก็เออดีแล้วนะถึงแจกจ่ายได้แต่บางอย่างวัตถุหนักไม่ได้ จะมาอุปโลกศาลาแบ่งกันไม่ได้แล้ว เงินนี่ก็ถือว่าเป็นของหนัก ท่านก็ไม่ได้ ก็เป็นสมบัติของวัดอย่างเครื่องกินของทานนี่ก็ เพียงแต่บอกพระรูปใดรูปหนึ่งอยากได้นี่หลวงพ่อก็เสร็จไปแล้วเพราะท่านอุปโลกให้แล้วสงยกให้แล้ว เงินนี่ก็เอาเข้ากองกลางเป็นธนาคารไป มันก็เป็นของกลางนั่นแหละ จะไปอุปโลกแบ่งกันมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแล้ว มันเป็นของสมบัติของวัด มันก็เน้นตามวัตถุของกินของทานเสื้อผ้าอาภรณ์ จีวรบิณฑบาตนี่มัน อุปโลกมันแบ่งกันได้ เราก็ทำกันมา สืบเนื่องกันมาตามประเพณี ได้ยินครูบาอาจารย์เล่ามาว่ามีครั้งหนึ่ง ท่านยกตั้งแต่เรื่องเปรียบพระเจ้าพิมพิสารมีความประมาท ว่าญาติกูเป็นกษัตริย์เป็นผู้ถวายทานกูจะทำอะไรก็ทำ ก็เลยความประมาทก็เลยเกิดเป็นเปรต ในยุคพระเจ้าวิปัสสี มาถามตอนไหนก็ยังไม่ได้รอแต่ญาติอยู่นั่นแหละ จนกระทั่งถึงพระโคตมะก็เลยมาแก้ไขตกเพราะไม่ได้กินอะไรไม่ได้ทาน ไม่ได้ทำอะไร มีแต่คนอื่นญาติคนอื่น ตรวจน้ำให้ส่งไปให้คนโน้นคนนี้ตัวเองเราไม่ได้เพราะญาติของตัวเองไม่พร้อม นั่นนะ เพราะอำนาจของสงฆ์ความประมาท อย่างบางอย่างแล้วก็ บางครั้งก็เลยแยกแยะ เรียกว่าอุปโลกก็เรียกว่าแยกแยะ สมควรหรือไม่สมควรมันแยกแยะได้ อย่างเมื่อก่อนอาตมาเป็นเณร เป็นสามเณรอยู่ ไปที่วัดหลวงปู่บุญจันทร์ ท่านเคร่งครัดมากเรื่องไอ้ของสงฆ์ของพระสงฆ์ มะม่วงที่ปลูกในวัดนั้น จะไปหยิบกินหยิบอะไรท่านดุนะ อย่างน้อยๆถึงอุปโลกแล้วก็ตาม ท่านว่าก็ขอบอกเจ้าที่เจ้าทางหน่อย จะไม่เข้าใจผิดกัน นั่น แจ้งกันน้อย อย่าวิสาสะเกินไป บอกพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง หรือว่าคน วัดคนวาอยู่นั้นค่อยเอา นั่นน่ะ มันถึงจะไม่ผิดใจ บางทีท่านอาจจะมีโครงการจะไปใช้โน่นใช้นี่ เราไปเอาก่อนถ้าก็จบละ นั่น นั่นเนี่ยเรียกว่าการทำบุญ การทำบุญ บุญกิริยาวัตถุท่านก็บอกว่าทาน ทานนามัยด้วยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน เราก็ทานแล้ว ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล เราก็มารักษาศีล ตามศรัทธา ตามกำลัง อำนาจของความ ศรัทธา ความเลื่อมใสทั้งหลาย เนคขมานิ เนคขมะ หรือภาวนาใหม่ มันก็คู่คู่กับการบวช มันก็หมายถึงมาการภาวนา ภาวนาใหม่ด้วย บุญสำเร็จด้วยการจะภาวนาเนี่ย ร้อยแปดพันประการที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอน เรื่องการภาวนา การภาวนาทำให้จิตใจเจริญขึ้น จิตใจว่าง จิตใจปลอดจาก สิ่งพัวพันเยอะแยะ กิเลสตัณหาทั้งหลาย ให้มันเบาลง เบาลง ไม่ใช่ละทีเดียวปลดโยนเหมือนตะกร้ากระตากระบุงอะไรหรอก ทำใจให้เบาลง เบาลง จากการห่วงมากก็ลดห่วงน้อยลง น้อยลงนี่นะ เรียกการภาวนา ทำให้มันเจริญขึ้น เจริญขึ้นไม่ใช่ว่าคิดเอาอะไรเรื่องอะไรก็ของกู อันนี้ก็ของกู อันนี้ก็ของกู รวมกันเข้าแล้วก็หนัก อันนั้น มันก็ไม่เป็นบุญแล้วครับ มันหนัก บุญแปลว่าความเบา เนี่ย รักษาศีล ปตานุโมทนาใหม่ อย่างที่เขามาทำบังสุกุลเมื่อเช้านี้ ของที่ญาติเรามี เรานึกถึงญาติก็ โน้มใจสิ่งที่เรามีนี่ ให้ไปถึงผู้ไม่มีโอกาสจะได้ทำเช่นเรา เรียกว่าอนุโมทนาบุญ ส่วนนั้น ไปให้ มันก็สำเร็จ สายใจก็คือสายใจนั่นแหละมันถึงกันตลอดเสมอมา ไวที่สุดก็ตัวจิตนี่แหละ ไม่มีอะไรในสากลโลกที่จะไวเท่าดวงจิต ก็สังเกตไหม พอเขาพูดถึงอเมริกานึกถึงอเมริกามันถึงไหม ถึงทันทีเลย นั่นแหละ เรานึกถึงคนคนใดคนหนึ่ง ผู้มีพระคุณแล้วมันถึงก็ถึงก็ถึงด้วยสายจิต จิตเป็นสภาวะหนึ่ง มันไวยิ่งกว่าทุกที่ทุกทางมันไปนะ ไม่มีอะไรจะเกินสภาวะจิตนี้ได้แล้ว มันก็ถึงกันอย่างนั้นแหละ นี่แหละบุญเรียกว่าการเบา ก็ได้ยินคนบางคนพูดว่าไปวัดไม่เห็นได้อะไร บ้า อันนี้สงสัยจะไม่แน่จริงนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้อย่างนั้นก็อาตมาจะให้หลวงพ่อท่านแจกอิฐคนละก้อน บุญของปงไม่เป็นนะ ต้องไว้กับตัวนะ สมมติว่าท่านให้อิฐไปครั้งละก้อน มาทำบุญครั้งละก้อน ครั้งละก้อน บุญเนี่ยเอาออกจากตัวไม่ได้ต้องพายไว้ตลอดนะ มีใครอยากได้ไหม ไม่มี เข้า เราต้องเข้าใจความหมายคำว่าบุญ ทานออกไปมันเบาไหม สิ่งที่หนักใจ โอ้ ทานได้ดีไหมนอ ทานดีไหมนอน พอตัดใจตูม เบาไหม เบา นั่นแหละตัวบุญ อย่างไอ้ทุกขตะเศรษฐีฟังเทศน์พุทธเจ้า รออยู่ รออยู่ มีผ้าผืนเดียวเปลี่ยนกันไปฟังเทศน์ทุกวัน จากทานก็ทานไม่มีอะไรจะทานมีผ้าผืนเดียว วันหนึ่งก็ให้เมียไป ก็ใส่ผ้าผืนเดียวนั่นแหละ อ้าว ศรัทธาพุทธเจ้าก็ศรัทธา วันสองก็เปลี่ยนตัวเองกัน เปลี่ยนกันอยู่อย่างนั้น ขนาดนู้นนะ คนสมัยนี้ ความศรัทธาที่มีต่อพุทธเจ้า วันนั้นพุทธเจ้าเทศเกิดประทับใจอะไรเข้า